ใจจังเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับคุณครับ
กลับมาอีกครั้งครับผม
ใช่ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณบิ๊กเอ็มเนี่ยเขาไม่ได้แค่มาร้องเพลงเปิดรายการโชว์ให้กับพวกเรานะคะ เพราะเขาจะต้องมาแก้มือกับการแข่งขัน Celeb Battle ดาราดวลไมค์ในวันนี้ด้วย
โอ้โหบอกเลยว่าไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวนะครับคุณผู้ชมครับมาพบกับเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับคุณนุ่นนิวและคุณซาร่า เชิญเลยเชิญเลยสวัสดีครับ
ถ้าทีมสีขาว เอ้ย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 เอ้
เฮ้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  เฮ้
ย
โอ้โหจังหวะเข้ากันมากเลยครับ
อ่ะเชิญทีมนุนิวประจำที่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะเปิดอีกทีมหนึ่งแล้ว มาอีกทีมนึงดีกว่าค่ะทีมนี้แซ่บไม่แพ้กันทีมคุณซีคุณบุ๊กโกะและคุณติชา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สีส้มพร้อม
พร้อม
3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 โอ้โห
ใส่ปรบมือค่ะ
คุณสองคนเหมือนเชียร์ลีดเดอร์มาก
ค่ะ
คุณเหมือนตามพี่มาเล่นด้วยอ่ะ